ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูมันสำปะหลังที่ปลูกผ่านไป1อาทิตย์นะครับซึ่งหลังจากที่เราถ่ายคลิปลงไปให้ดูในวันก่อนนะครับก็มีคำถามจาก FC นะครับบอกว่า มันสำปะหลังเนี่ยเราปลูกผ่านไประหว่างยอดมันนะครับและรากอันไหนออกก่อนกันนะครับซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณคำถามนี้นะครับ ผมก็เคยลองถอนดูแล้วนะครับ ระหว่างยอดที่ถอดออกมานะครับที่เห็นแบบนี้และรากตัวไหนออกก่อนกัน จริงๆเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยเราปลูกผ่านไปได้ไม่กี่วันนะครับรากมันสำปะหลังของเราจะถอดออกมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่ายอดจะถอดออกมาแล้วรากออกมาทีหลังนะครับ ถ้าหากต้นไหนที่เราบ่มเพาะตาแล้วให้ยอดมันถอดออกมาก่อนนะครับยอดมันจะหยุดชะงักก่อนนะครับจะไม่โตเท่าไหร่จนกว่ารากมันสำปะหลังจะออกมานะครับมันถึงจะเริ่มโตขึ้นนะครับยอดมันนะครับ ถ้าหากว่าเราตัดสดแล้วไปปลูกนะครับเราจะเห็นว่ารากมันสำปะหลังเนี่ยถอดออกมาก่อน ลองถอนดูได้นะครับ ปลูกผ่านไปสัก2 วัน 3 วันนะครับเราจะเห็น ต้นมันสำปะหลังของเราเนี่ยที่ปลูกผ่านไปเนี่ยเริ่มมีรากออกมาแล้วแต่ยอดยังเหมือนเดิมยังไม่ถอดเลยด้วยซ้ำนะครับ อย่างที่เห็นนี่คือต้นมันยอดมันที่มันเริ่มถอดออกมาแล้วนะครับลักษณะแบบนี้ก็คือรากมันสำปะหลังมันจะถอดออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ต้นยอดมันเนี่ยกำลังเจริญเติบโตได้ดีกำลังขึ้นมาเลยแต่ถ้าหากว่าเราบ่มตาจนยอดมันเนี่ยเกิดก่อนที่จะมีรากเนี่ย แล้วเราไปปลูกเนี่ย มันก็จะ ชะงักนะครับไม่ใช่ว่ามันจะโตขึ้นนะครับ มันจะรอจนกว่า โน่นเลยพอมีรากออกมา ไอยอดตัวเนี้ยก็จะโตขึ้นมาทันทีนะครับ ก็จะโตขึ้นมาทันที เนี่ย นี่คือ ยอดมันสำปะหลังนะครับที่เราปลูกผ่านไปแล้วนะครับลักษณะต้นแบบนี้คือมันเริ่มมีรากแล้วนะครับ สังเกตดูได้ง่ายนะครับบางคนบอกว่า ยอดจะออกมาก่อนที่จะมีรากจริงๆมันไม่ใช่นะครับลองถอนดูต้นที่ยังไม่มี ยอดมันสำปะหลังนะครับปลูกผ่านไปสัก 3-4 วันก็ได้นะครับ แล้วถอนออกมาดูเราจะเห็นว่าโคนต้นเนี่ย ที่อยู่ด้านล่างนะครับใต้ดินเนี่ยมันจะเริ่มมี รากฝอยออกมาแล้วก็หรือไม่ก็มีปุ่มหยักๆบริเวณนี้นะครับก็คือจะมีคล้ายกับยางรอบแต่จริงๆก็คือเป็นรากรอบไว้อยู่ด้านล่างนะครับ ที่มันจะพร้อมจะถอนออกมานะครับ พร้อมที่จะถอดออกมานะครับ นี่ก็คือมันสำปะหลังนะครับหลังจากเราปลูกผ่านไปเนี่ยไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ถ้าต้นไหนเกิดดีสายพันธุ์ไหนมันเกิดดีเกิดง่ายติดง่าย มันจะมีรากออกมาเร็วมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆด้วยซ้ำนะครับ บางสายพันธุ์เนี่ยอาจจะเกิดช้าด้วยนะครับ อย่างแบบนี้นะครับ ปลูกผ่านไปแล้ว1อาทิตย์ก็ยังไม่ถอดออกมาเลยก็มีนะครับบางสายพันธุ์นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่มีรากด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะยังไม่ถอดยอดออกมาใหม่นะครับนอกเสียจากว่านะครับนอกเสียจากว่าเราแช่น้ำยาเร่งราก เร็วนะครับแล้วก็ตรงนี้มันมีความชื้นเต็มนะครับอันนี้คือเริ่มแห้งแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะมียอดถอดออกมาเร็วนะครับ แบบนี้ดูนะครับ ตัวนี้โอกาสตายไหมก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าดูจากด้านล่างยังสดอยู่ก็ไม่น่าจะ มีปัญหานะครับน่าจะเกิดขึ้นมาในช่วงอาทิตย์ที่2นะครับ ก็รอดูนะครับ ก็เป็นคำตอบนะครับสำหรับ FC ที่สอบถามเข้ามานะครับว่ารากมันสำปะหลังเนี่ยกับยอดมันอันไหนออกก่อนกันนะครับ หลายๆคนที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับถามว่าตัวนี้มันสำคัญไหมก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับก็เป็นความรู้ที่เราแบ่งกันไปนะครับ พูดคุยกันไปนะครับความรู้ที่ เรา มาแบ่งกันแชร์ประสบการณ์กันนะครับ หลายคนที่ปลูกมันสำปะหลังในตอนนี้นะครับสายพันธุ์ไหนที่ปลูกแล้วได้ผลผลิตดีก็แนะนำกันเข้ามาบ้างนะครับ เผื่อปีต่อๆไปนะครับผมอาจจะหาสายพันธุ์นั้นๆมาปลูกทดลองดูนะครับ ได้ข่าวว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจัดอันดับมันสำปะหลังที่ มีน้ำหนักกันด้วยนะครับ ได้ผลผลิตที่ดีด้วยนะครับต่อไร่เนี่ย ก็หลายๆสายพันธุ์ว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับตัวนี้ผมก็ได้ยินมาแว่วๆนะครับ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนนะครับคนที่ปลูกนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับปลูกสายพันธุ์ไหนแล้วได้ผลผลิตดีได้เฉลี่ยกี่ตันต่อไร่นะครับก็แจ้งกันเข้ามานะครับ โอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ